สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำผลิตภัณฑ์ใหม่จากเซเว่นทำเค้กด้วยไมโครเวฟค่ะ
ไหนโชว์กล่องดีๆสิคะหน้าตาเป็นยังไง โอเค
เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะข้างในมีอะไร อ่ะแกะดู
วิธีทำนะคะ
อ่ะแกะดูข้างในก่อน
โอเคค่ะ บอกวิธีทำนะคะ
ค่ะแกะดูข้างในค่ะ
นี่ค่ะ
แกะเบาๆนะคะแกะเบา
แป้งค่ะ
ๆโอเค
มดมันได้ไงเนี่ย วิธีทำตีไข่1ฟองประมาณ50 กรัม ในถ้วย เติมแป้งมอยช็อกโกแลตเค้ก100 กรัมคนให้เข้ากัน นำไมโครเวฟ โดยไม่ต้องปิดฝาใช้ไฟแรงสุดเป็นเวลา1 นาที หรือกระทั่งสุก
โอเค
เราทำกันเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อนนะดูซิมีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ก็มี ถ้วยค่ะ แป้งค่ะ ช็อกโกแลตชิพค่ะ ไข่ค่ะ ส่วนอันนี้
อันนี้เป็นถ้วยที่ได้มาจากเซเว่นอันนี้แป้งส่วนช็อกโกแลตที่เราจะเพิ่มเองเราคิดว่าเราจะเพิ่มเข้าไปเองนะคะแล้วก็ไข่ โอเค
แล้ววิธีทำอ่ะเขาจะให้เท ตีไข่ใส่ในนี้ แต่เราจะตีใส่นี้ก่อนแล้วเราค่อยเทใส่นะคะ
อ่ะ เอาเปลือกวางแถวๆนี้วางไว้ฝั่งนี้
แล้วก็
ตีไข่สิคะเอาอะไรมาตีคะ
ได้แล้วค่ะส้ม นี่ นี่ค่ะเราตีไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทลงไปในนี้ค่ะ นี่ค่ะ
เทไปหมดเลย เทไปหมดเลยลูกเทเอาอีกนิดนึงนะเทให้มันไปหมด
ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่แป้งค่ะ
ค่อยๆใส่ค่ะ
อุ้ย
ใส่ให้หมดใช่ไหมลูก ใส่หมดเลยค่ะเพราะว่าเขาให้มาพอดีแล้ว
นี่ค่ะ ใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปด้วย
อ่ะ เทไปหมดเลยไหมจะใส่หมดไหม
ยังไม่หมดค่ะจะเอาไปโรยหน้าด้วย
ค่ะ
คนนะ อุ๊ย หลังจากเราคนให้เข้ากันแล้วนะคะ แต่ตามที่เขาบอกว่าให้อบ1 นาทีนะคะเราก็ต้องลองอบ1 นาทีก่อนนะคะ
อ่ะค่ะเข้าไปเลย เขาบอกว่า1 นาทีใช่ไหมเรากดกดไปจิ้มไป อีกทีนึงอีกทีนึง โอเค เราก็จะดูมัน รอมันก่อนนะคะ เอ๊ะเริ่มมีกลิ่นแล้วนะยกมาดูสิคะลูก ไม่ยกออกมาทั้งถาดสิคะ เป็นไงบ้างมันน่าจะยังไม่สุกปะ
ยังไม่สุกค่ะ
เอาไปเรื่อยๆเอาอีก1 นาทีดีกว่า อ่ะจิ้มไป2 นาที
ตอนนี้เราคิดว่ามันน่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวเราลองชิมดูกันนะคะ เรามาลองชิมดูกันนะคะ
ค่ะ เป่าก่อนนะร้อน เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
สุกยังคะ
โอ้ค่ะ
โอเคใช้ได้เนาะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
你笑起来真好看，像春天的花儿一样。